สหรัฐอเมริกายังนำที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ทอง สามสิบเอ็ดเงิน สามสิบเอ็ดทองแดง จีนยังเหนียวแน่นเป็นที่สอง ยี่สิบสองทอง ยี่สิบเอ็ดเงิน สิบหกทองแดง จันทร์แจ่มพ่ายสตรีเหล็ก คว้าเหรียญทองแดง ปิงปองสาวไทยแพ้ญี่ปุ่นรอบแปดทีมสุดท้าย กระโดดน้ำแพลตฟอร์ม สิบ เมตรหญิงฉวนหงฉานจากจีนคว้าเหรียญทอง กรีฑาวิ่ง สองร้อย เมตรหญิงแกเบรียลโทมัสจากอเมริกาคว้าเหรียญทองด้วยเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสาม วินาที วินเทนนิสเทนกองลู กระโดดไกล แปดจุดสี่แปด เมตร คว้าเหรียญทองให้กับประเทศกรีซ วิ่ง ห้าพัน เมตรหญิงเชเบตจากเคนยาได้เหรียญทอง แปดร้อย เมตรหญิงฮอดจินสันบริเตนใหญ่คว้าเหรียญทอง ขว้างจักรหญิงเอามาจากสหรัฐอเมริกาคว้าเหรียญทองและขว้างค้อนหญิงซีโรเบิร์ตจากแคนาดาคว้าเหรียญทอง ประเภททำลายสถิติ วิ่งข้ามเครื่องกีดขวาง สามพัน เมตรหญิง วินเฟรด มูติเลยาวีจากบาห์เรน ทำลายสถิติโอลิมปิกด้วยเวลา แปดนาที ห้าสิบสองจุดเจ็ดหก วินาที วิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรชายโคฮอกเกอร์จากสหรัฐอเมริกา ทำลายสถิติโอลิมปิกด้วยเวลา สามนาที ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า วินาที กระโดดค้ำชาย อามองดูพานติสจากสวีเดนทำลายสถิติโลกด้วยความสูง หกจุดสองห้า เมตร วอลเลย์บอลชายคืนนี้ถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ โปแลนด์พบสหรัฐอเมริกา สามทุ่ม และอิตาลีพบฝรั่งเศสตีหนึ่ง วอลเลย์บอลหญิงรอบก่อนรองชนะเลิศ บราซิลชนะโดมินิกัน สามศูนย์ สหรัฐอเมริกาชนะโปแลนด์ สามศูนย์ อิตาลีชนะเซอร์เบีย สามศูนย์ และจีนพ่ายตุรกีไปหวุดหวิด สองสาม รอบรองชนะเลิศคืนนี้ สามทุ่ม โปแลนด์พบสหรัฐอเมริกา และตีหนึ่ง อิตาลีพบฝรั่งเศส บาสเกตบอลชายรอบก่อนรองชนะเลิศ เยอรมันชนะกรีซ เจ็ดสิบหก หกสิบสาม ฝรั่งเศสชนะแคนาดา แปดสิบสอง เจ็ดสิบสาม บราซิลโดนสหรัฐอเมริกาถล่มยับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองต่อแปดสิบเจ็ด เซอร์เบียต่อเวลาชนะออสเตรเลียไป เก้าสิบสองต่อแปดสิบเจ็ด รอบรองชนะเลิศ แปด สิงหา สี่ทุ่มครึ่ง ฝรั่งเศสพบเยอรมัน และสหรัฐพบเซอร์เบียเวลาตีสอง ฟุตบอลหญิงรอบรองชนะเลิศ เยอรมันพ่ายสหรัฐอเมริกาไป ศูนย์หนึ่ง และบราซิลถล่มสเปนไป สี่สอง ชิงเหรียญทองแดงวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม สองทุ่มสเปนพบเยอรมัน รอบชิงเหรียญทองคืนวันที่ สิบ สิงหาคม สี่ทุ่มตรง บราซิลพบสหรัฐอเมริกา ฟุตบอลชายรอบรองชนะเลิศ โมร็อกโกแพ้สเปน หนึ่งสอง ฝรั่งเศสเจ้าภาพชนะอียิปต์ สามประตูต่อหนึ่ง รอบชิงเหรียญทองศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม ห้าทุ่มตรง ฝรั่งเศสพบสเปน ส่วนอียิปต์กับโมร็อกโกชิงเหรียญทองแดงวันที่ แปด สิงหาคมเวลา สี่ทุ่มตรง สรุปเหรียญทองหลังแข่งครบวันที่ หก สิงหาคม สหรัฐอเมริกายังนำที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ ทอง สามสิบเอ็ด เงิน สามสิบเอ็ด ทองแดง จีนตามมาเป็นที่สอง มี ยี่สิบสอง ทอง ยี่สิบเอ็ด เงิน สิบหก ทองแดง ออสเตรเลียแซงขึ้นมาเป็นที่สาม มี สิบสี่ ทอง สิบสอง เงิน เก้า ทองแดง ฝรั่งเศสเจ้าภาพลงมาเป็นที่สี่ มี สิบสาม ทอง สิบหก เงิน สิบเก้า ทองแดง ทีมชาติไทยอยู่อันดับ ห้าห้า มี หนึ่ง เงิน หนึ่ง ทองแดง ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ด้วย จะขอบพระคุณอย่างสูง